มาแล้วจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับภาษาอีสานกวนๆ คำคมภาษาอีสานคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ก็ EP 3 แล้วเด้อจ้า เดี๋ยวอีหล่าจะพาไปชมไปฟังกันเด้อจ้า ว่ามีคำหยังแน่ มื้อนี้เอาไปสองคำพอเด้อจ้า คำแรกนั่นก็คือคำว่า เคียดแล้วเด้อจ้า เคียดแล้ว ภาษาอีสาน แปลเป็นภาษาภาคกลางเฮาก็แปลว่า ฉันโกรธแล้วนะ เป็นจั่งใด คำมันดูไม่คล้องกันใช่ไหมเพื่อนๆ แต่ภาษาอีสานบอกว่าเคียดแล้ว ภาคกลางฉันโกรธแล้วนะ เวลาเราพูดภาษาภาคกลางอ่ะ มันอาจจะดูรุนแรงไปสำหรับบางคนเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบบตบมุกขำๆ เราก็บอกไปเลย สมมติเรากำลังโกรธให้แฟนอยู่ เราก็บอกไปเลย เธอ ฉันเคียดให้เธอแล้วเด้อ อะไรประมาณนี้อะจ้า ที่สองนั่นก็คือคำว่า ผาดว่า ผาดว่า ภาษาอีสานแปลเป็นภาคกลาง ก็แปลว่าพูดไปนั่นนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมว่าคำสองคำนี้มันจะไม่ค่อยคล้องกัน แล้วมันจะไม่มีแบบว่าอันไหนเลยที่แบบว่าใกล้เคียงกันน่ะ ภาษาอีสานผาดว่า แต่ภาษาภาคกลางพูดไปนั่น อันสมมติว่าเพิ่นอยากบอกนำผู้บ่าวนะจ้า เธอผัดว่าเธอจะพาฉันไปเที่ยว เธอผัดว่าเธอจะพาฉันไปดูหนัง เธอก็คือบ่พาฉันไป อันนี้เขาผู้สาวบอกเป็นภาษาภาคกลางนะจ้า ผู้บ่าวเพิ่นฟังบ่ฮู้เรื่อง ถ้าผู้สาวเพิ่นอยากฟังภาษาภาคกลางเพิ่นว่า ไหนเธอบอกว่าเธอจะพาฉันไปดูหนัง เธอจะพาฉันไปเที่ยว เธอก็พูดไปนั่นพูดไปเรื่อย อะไรประมาณอย่างนี้นะจ้า